สามวันต่อมาพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่เขตจินฉินด้วยกัน ว้าว นี่สินะที่เขาเรียกว่าความงามของโลก งดงามจริงๆ อีกไม่กี่วัน ถ้าดอกไม้บนฝั่งเบ่งบาน มันจะงดงามยิ่งกว่านี้อีก โลกนี้ช่างแสนวิเศษ เห็นได้ชัดว่าเราคงยังไปไม่ถึงจินฉินในเร็วนี้ หลงเซียวเหลียนนางคงอยากเดินทางช้าๆเพื่อชมทิวทัศน์ นิสัยของนางช่างเหมือนกับเด็กจริงๆ เซียวเหลียนนางแทบจะไม่เคยออกมาจากหุบเขาเลย นางไม่เคยชื่นชมทิวทัศน์ที่งดงามเช่นนี้มาก่อน ตอนนี้นางว่างคงต้องหาอะไรสนุกๆทำ ใช่แล้ว ทิวทัศน์งดงามเช่นนี้ข้าต้องเที่ยวชมให้ทั่ว อย่างไรก็ตาม เผ่ามนุษย์ของพวกท่านมีบทกวีหรือไม่ ลิงทั้งสองข้างช่องแคบ ร้องไห้ไม่ได้ ประโยคต่อไปคืออะไร ประโยคต่อไปคือ เรือไฟทะลุหมื่นภูเขา สถานการณ์นี้ขาดแต่เสียงของลิง อะไรเนี่ย พี่ฉินก็เรียนบทกวีด้วยหรือ อย่าจริงจังไปเลย ข้าว่าทิวทัศน์ที่เมืองเจียงโจวสวยงามที่สุด ในเดือนมีนาเจ้าว่าทิวทัศน์ที่ไหนสวยงาม ข้าว่าที่กวางหลิงเป็นอันดับที่หนึ่ง แม้ว่าจินฉินจะไม่เลว แต่ก็งดงามเกินไป ทางเหนือก็อากาศหนาวเกินไป มีเพียงกวางหลิงในเดือนมีนาเท่านั้น ที่ทั้งอากาศและทิวทัศน์ไม่มากไม่น้อยเกินไป ที่ท่านพูดมาก็ถูก ถ้าเช่นนั้นเมื่อถึงเวลาข้าต้องขอชื่นชมบ้างแล้ว ดูนั่นเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังมาทางนั้น สัตว์ประหลาด มันคือสัตว์ประหลาด เหตุใดพวกมันถึงมีมากมายเช่นนี้ เกิดอะไรขึ้น ลูกพี่ เห็นผู้ฝึกตนที่อยู่ตรงนั้นหรือไม่ ข้าจะกินพวกผู้หญิง ส่วนเจ้ากินผู้ชาย จะกินพวกเราหรือ ข้าขอบอกพวกเจ้าไว้ก่อนเลย พวกเราที่อยู่บนเรือล้วนแต่เป็นผู้ฝึกตน รู้ความจริงแล้วก็รีบไปซะ เจ้าคิดว่าพวกเจ้าเก่งนักหรือไง มีผู้ชายแค่คนเดียวนอกนั้นก็เป็นหญิงสาวทั้งนั้น ข้าคงต้องเก็บหญิงสาวสักคนไว้ให้นายท่าน ขอสวยๆหน่อยก็แล้วกัน ไม่มีทาง ว้า ท่านจะรีบจัดการเร็วเกินไปไหม ข้าว่าจะเล่นสนุกสักหน่อย เมื่อครู่เจ้าพวกนั้นพูดถึงนายท่าน เหมือนเจ้าพวกนั้นกำลังตามใครบางคนมา ข้าเกรงว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นที่นั่น หยุดอย่าหนีนะ หยุด ชายที่อยู่ตรงนั้น หงจิว จับมัน อย่าให้มันหนีรอดไปได้ ไม่ ข้าหนีพวกมันไม่พ้นแล้ว เฮ้อ อะไรนะ พวกปีศาจพวกนั้น แค่ครั้งเดียวก็หายไป พี่หงรีบวิ่งมาทางนี้ เสียงนี้หรือว่าจะเป็นฉินหยุน